สวัสดีครับ ผมนายชูสกุลซื่อแท้ ตำแหน่งครูคศหนึ่งไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนราชวินิต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา กรุงเทพมหานคร รับผิดชอบการสอนในรายวิชา ทัศนศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ข้อมูลสถานศึกษาโดยทั่วไป โรงเรียนราชวินิต เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีนักเรียนประมาณ สามพัน กว่าคน เปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการสอน สำหรับการจัดการเรียนการสอน ดังที่ปรากฏในคลิปการสอน และแผนการจัดการเรียนรู้ของผม ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง ได้มีการเข้าร่วมกลุ่ม พี แอล ซี กับเพื่อนครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนราชวินิต จากการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนมาอย่างต่อเนื่อง พบว่านักเรียนชื่นชอบในการวาดภาพระบายสี แต่ยังขาดความมั่นใจในการวาดภาพ ขาดเอกลักษณ์ในการวาดภาพของตนเอง ซึ่งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เนี่ยจะมีอยู่เนื้อหาหนึ่งที่เป็นในเรื่องของสีอุ่นและสีเย็นนะครับ ซึ่งสีอุ่นและสีเย็นเนี่ยก็คืออารมณ์ของสีต่างๆ ที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวรรณสีนะครับ ซึ่งวรรณสีเนี่ยมันก็จะบ่งบอกอารมณ์ของสีได้นะครับ เช่นวรรณสีอุ่นนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ที่แจ่มใสสดใสร่าเริงนะครับ มีชีวิตชีวานะครับ วรรณะเย็นก็จะเป็นในเรื่องของอารมณ์ที่สงบนิ่ง เยือกเย็นสุขุมนุ่มลึกนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เพื่อพัฒนาความมั่นใจแล้วก็เอกลักษณ์ในการวาดภาพของนักเรียนนะครับ โดยที่กระผมเรื่องที่ผมเลือกใช้สอนเนี่ยก็คือชื่อหน่วยว่าสีอุ่นกับสีเย็นนะครับ เรื่องวาดภาพแสดงอารมณ์ความรู้สึกบนใบหน้าครับ รายวิชาทัศนศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ ปัญหาที่พบนะครับ จากที่ผมได้สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่บรรจุนะครับ ก็สอนป สี่ มาโดยตลอดนะครับ นักเรียนเนี่ยยังขาดทักษะการแสดงอารมณ์นะครับ การวาดภาพที่แสดงอารมณ์ความเป็นตัวเองเนี่ยนักเรียนยังขาดในส่วนนั้นนะครับ ซึ่งเมื่อคุณครูสอนนักเรียนนะครับ นักเรียนก็จะ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะครับ จะเน้นเน้นในการวาดภาพตามคุณครู อย่างเช่นคุณครูมีสื่อการสอนในเรื่องของรูปภาพสัตว์ ภาพคน ภาพสถานที่สิ่งของต่างๆ นักเรียนก็มักจะชอบวาดภาพตามสื่อการสอนนั้นๆ หรือภาพตัวอย่างที่คุณครูเตรียมเตรียมมานะครับ ซึ่งความจริงเนี่ยคุณครูอยากให้นักเรียนวาดภาพเป็นตัวเองมากกว่า เป็นสไตล์ของตัวเองนะครับ อาจจะเป็นสิ่งเดียวกันแต่เป็นความรู้สึกนึกคิดหรือเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ จากปัญหาข้างต้นเนี่ยคุณครูก็เลยเลือกการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ แบบ Active Learning นะครับ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครับ อย่างที่บอกไปว่าคุณครูสอนเรื่องสีอุ่นกับสีเย็นใช่ไหมครับ ก็จะยกในเรื่องของทฤษฎีสีอย่างง่ายนะครับ ในการแยกแยะอารมณ์ความรู้สึกในการวาดภาพของนักเรียนนะครับ ซึ่งทฤษฎีสีอย่างง่ายเนี่ยก็จะประกอบด้วยวงจรสีแล้วก็วรรณะสีนะครับ ซึ่งจะเป็นอารมณ์ที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะให้นักเรียนได้ศึกษาอารมณ์ของสีเพื่อเชื่อมโยงเข้ากับอารมณ์ในการวาดภาพนะครับ ซึ่งการแสดงอารมณ์เนี่ยก็มีสองวิธีนะครับ หนึ่งคือสี สองคือเส้นนะครับ เส้นเนี่ยก็จะให้นักเรียนวาดภาพแสดงอารมณ์ความรู้สึกบนใบหน้านั่นเองครับ โดยกระบวนการเรียนรู้ที่คุณครูเลือกมาสอนให้สอดคล้องกับ Active Learning นะครับ ก็คือ Co five Step นะครับ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ให้ผู้เรียนเนี่ยเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้นะครับ โดยกระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอนหรือ Co five Step นะครับ มีขั้นตอนดังนี้ครับ หนึ่ง ครับ ขั้นตั้งคำถามครับ คุณครูเนี่ยจะเตรียมนักเรียนนะครับ ผู้เรียนนะครับ เข้าสู่การเรียน โดยการใช้คำถามนะครับนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ เช่น วงจรสีมีกี่สี สีวรรณะอุ่น และวรรณะเย็นมีสีใดบ้างนะครับ สีแดงผสมกับสีเหลืองเป็นสีอะไรนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคำถามที่เชื่อมโยงความรู้นะครับ เข้ากับเนื้อหาในการเรียนนะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยก้าวเข้าสู่บทเรียนนะครับ ขั้นที่สองเนี่ยขั้นแสวงหาสารสนเทศนะครับ เป็นขั้นที่ให้นักเรียนเนี่ยศึกษาความรู้จากสื่อการเรียนการสอน โดยที่ครูเนี่ยจะมีสื่อการเรียนการสอนที่ผ่านจอโปรเจคเตอร์นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของวรรณะสี การแยกอารมณ์ความรู้สึกนะครับ วรรณะสีอุ่นอารมณ์เป็นยังไงนะครับ วรรณะสีเย็นอารมณ์เป็นอย่างไรนะครับ นักเรียนก็จะได้รับทราบประโยชน์นะครับของการใช้อารมณ์ความรู้สึกในการวาดภาพนั่นเองนะครับ ขั้นที่สามครับ ขั้นสร้างองค์ความรู้ของนักเรียนเองครับ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยครับได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ และความรู้สึกนึกคิดนะครับ โดยมีตัวอย่างกระบวนการทำงานเป็นขั้นตอนให้นักเรียนได้ศึกษาครับ นักเรียนก็จะได้รับความตื่นเต้นได้รับความตื่นเต้นในเรื่องของภาพการ์ตูนนะครับ สีสันต่างๆที่สดใสสวยงามนะครับ เพื่อเชื่อมโยงเนื้อหานะครับ ความรู้นะครับ เข้ากับทักษะปฏิบัติที่นักเรียนจะต้องทำในสัปดาห์นี้นะครับ ขั้นที่สี่ครับขั้นเรียนรู้เพื่อสื่อสารนะครับ นักเรียนก็จะเริ่มปฏิบัติกิจกรรมนะครับ ที่คุณครูได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ โดยที่นักเรียนนะครับได้สร้างสรรค์ผลงานการวาดภาพอารมณ์ความรู้สึกบนใบหน้าด้วยตัวเองครับ โดยเป็นทักษะปฏิบัตินะครับ นักเรียนจะต้องปรึกษาหารือกันในกลุ่มนะครับ พบปะเข้าสังคมการทำงานนะครับ โดยศึกษาแรงบันดาลใจได้จากสิ่งรอบตัวหรือโปรเจคเตอร์ที่คุณครูเปิดสื่อการสอนไว้ให้ภายในห้องเรียนนะครับ โดยที่คุณครูจะเปิดสื่อการสอนในเรื่องของอีโมจินะครับ หรือเป็นการแสดงอารมณ์ความรู้สึกบนใบหน้านะครับของเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นสติ๊กเกอร์ที่มีอารมณ์ใบหน้าต่างๆนะครับ ที่แสดงออกมาผ่าน สื่อโซเชียลมีเดียนะครับ ขั้นที่ห้านะครับ ขั้นตอบแทนสังคมนะครับ เมื่อนักเรียนเสร็จสิ้นทักษะปฏิบัติกิจกรรมนะครับ ภายในห้องเรียนนะครับ ตามระยะเวลาคุณครูก็จะกล่าวทิ้งท้ายนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนนะครับ สร้างระเบียบวินัยนะครับ แล้วก็การฟังที่ดีนะครับ ชี้แจงอุปกรณ์หรือการเรียนในสัปดาห์ถัดไปนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนจัดเก็บยกโต๊ะเก้าอี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แสดงผลงานของตนเองนะครับ ตามความเหมาะสม ครูก็จะกล่าวชื่นชมนะครับ แล้วก็นำผลงานของนักเรียนมาประเมินในต่อไปนะครับ ในครั้งต่อไป แล้วก็ประเมินต่อนะครับ การจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการเรียนรู้ Core Five Step นะครับ ก็เป็นการเชื่อมโยงกลไกนะครับ ความรู้นะครับ เป็นขั้นตอนอย่างง่ายไปหายากนะครับ จากเนื้อหาไปสู่ทักษะปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมนะครับทำให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้แบบกระบวนการการทำงานแบบกลุ่มนะครับ ในการทำงานแบบการสื่อสารภายในกลุ่มนะครับ แล้วก็การจัดโต๊ะเนี่ยของคุณครูเนี่ยก็ยังเน้นไปที่การพบปะพบปะผู้เรียนนะครับ เมื่อมีนักเรียนหันหลังให้คุณครูเนี่ยก็จะเห็นว่ามีบางคนเนี่ยหันหน้ามาหาครู เมื่อนักเรียนที่ไม่สนใจหรือไม่ได้ตั้งใจเรียนเนี่ยเห็นว่าเพื่อนกำลังกำลังตั้งใจเรียนอยู่เขาก็จะกลับมาเรียนได้อย่างอัตโนมัตินะครับ ซึ่งการประเมินผลงานของนักเรียนนะครับ และคุณลักษณะในการสังเกตพฤติกรรมนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่านักเรียนให้ความสนใจดีนะครับ แล้วก็ให้ความร่วมมือร่วมมือในรายวิชาทัศนศิลป์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สนุกกับการเรียนนะครับ การทำงานในกลุ่มนะครับ มีอิสระในการแสดงออกนะครับ ทางความรู้สึกในการวาดภาพนะครับ อารมณ์ใบหน้าสีสันต่างๆนะครับ ซึ่งคุณครูจะเน้นในเรื่องของการวาดนะครับ ส่วนในเรื่องของสีสันเนี่ยก็ถ้านักเรียนสามารถเชื่อมโยงได้ด้วยก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ผมนะครับ นายชูสกุลซื่อแท้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอนะครับ ปัญหาและแรงบันดาลใจแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ